อ่าแล้วก็ หวัดดีครับเพื่อนๆวันนี้วันหยุดสบายผมมาอีกแล้ววันนี้นะครับก็จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับอาวุธปืนมาแทรกในคอนเทนต์ของเล่นของเราสักอีกหนึ่งคลิปวิดีโอนะครับสำหรับวันนี้ที่ผมจะมาเล่านะครับก็คือสืบเนื่องมาจากที่ผมไปเปลี่ยนเข็มแทงชนวนจาก จี ที Concept หรือ Glock จี ที Safety Firing Pin ชื่อของเขานะครับที่คิดค้นโดยจารวิทยาเนาะแล้วผมมีความรู้สึกว่าน้ำหนักไกอ่ะมันมีความเบาลงนะครับแล้วก็มีความราบเรียบขึ้นนะครับก็ใช้งานได้ดีทีนี้ผมเลยมีความสงสัยว่าน้ำหนักไกมันจะลดลงไปสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเข็มตัวนี้เขาบอกว่ามันจะมีการทำให้น้ำหนักไกลดลงด้วยเนาะแต่ไออาวุธปืนผมตัวนี้นะครับ Glock สิบเก้า Gen ห้า เอ็ม โอ เอส นี่นะครับผม ได้มีการ ตกแต่งภายในหน่อยก็คือขัดสมอล็อกเข็มกับ connector นะครับขัดปัดเงาด้วยวีนอนอย่างเดียวไม่ได้ขัดกระดาษทรายเลยนะครับก็คือขัดเงาด้วยวีนอนนะครับเพื่อให้มันทำงานราบเรียบขึ้นนะครับอันนั้นก็เป็นส่วนที่ผมทำเพิ่มเติมไปเนาะ สำหรับ ตัวที่จะมาวัดน้ำหนักไกก็อยู่ตรงหน้าเพื่อนๆนี้แล้วนะครับเป็นงานอ่าอันนี้นะครับนี่ อ่ากล่องสีน้ำตาลน้ำตาลนี่นะครับก็เป็นงานจากจีนนะครับนี่ Made in China เนาะสั่งจาก Lazada นั่นเองนะครับเครื่องวัดน้ำหนักไกก็มีหลากหลายแบบหลากหลายรุ่นนะครับแล้วก็มีราคาต่างๆกันไปเนาะผมก็เลือกราคาย่อมเยาถูกที่สุดนั่นเองนะครับแต่ความแม่นยำความละเอียดอาจจะสู้ที่มันแพงๆได้เนาะไอ้ที่ผมไปดูมานะครับมันก็มีหลากหลายเนาะไอ้เครื่องวัดน้ำหนักไกมันจะเป็นเหมือนที่มีสปริงดึงครับเกี่ยวกับไกแล้วก็ดึงนะครับแล้วก็ เป็นแบบ วัดจากค่าตัวดึงเนี่ยแล้วก็มีเป็นแบบวัดด้วยดิจิตอลนะครับดึงจากไกที่มันยาวๆอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ตัวนี้ครับที่ผมหาข้อมูลดูรีวิวมานะครับถูกที่สุดแล้วนะครับแต่ มันก็อาจจะไม่ได้แข็งแรงนะครับอาจจะดูก้องแก๊งอะไรเงี้ยเนาะแต่ใช้งานได้จริงนะผมได้ไปลองกับหลายกระบอกแล้วนะครับในอาวุธปืนเนาะของพี่ๆน้องๆของหลานผมนะครับค่าใกล้เคียงกับที่เขาวัดกันมานะครับที่เขาทำกันมานะครับผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะใช้ได้เช่นเดียวกันอาจจะผิดเพี้ยนเล็กน้อยไม่มากเท่าไหร่แต่ก็ใช้ได้นะครับอ่ะดูของมาเลยนะครับก็ใส่กล่องนี้ครับแล้วก็เปิดออกมาปึ้งนี่ครับอยู่อย่างนี้นะจริงๆมันจะใส่ซองพลาสติกนี้มาผมแกะออกมาแล้วนะครับแล้วก็เขาให้ถ่านมาสองก้อนเป็น สาม เอ สองก้อนนะครับ เอ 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 อ่าถ่านเขาไม่ค่อยดีครับผมก็เลยเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะครับนี่แบบนี้นะครับอย่างนี้นะแล้วก็จะมีคู่มือมาด้วยนะครับผมคิดว่าตัวนี้มันจะมีของแท้ของอะไรเงี้ยแหละอันนี้ก็อาจจะเป็นของก๊อปนะแต่ก็ใช้งานได้นะดูคู่มือเขาเด่นเหมือนฝรั่งเลยแต่น่าจะเป็นแบบจีนทำมานะครับ มาดูตัวมันนะครับก็เป็นพลาสติกนะครับอย่างที่ผมบอกนะมันอาจจะดูไม่ค่อยแข็งแรงนะแต่ก็พอได้นะครับมันใช้ระบบเหมือนกับเซ็นเซอร์ตรงเนี้ยกดแล้วก็ วัดน้ำหนักไกเนาะวิธีใช้ก็คือนี่แบบนี้เปิดตรงนี้นะครับก่อน ต้องกดแรงๆหน่อยเนาะโอเคนี่มันจะเป็นค่าแบบนี้ขึ้นมานะครับอันนี้คือวัดของไทยแล้วก็ของโดยสามัญทั่วไปก็จะเป็นปอนด์ก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับมันจะขึ้นอย่างนี้เนาะแล้วมันกดอย่างนี้ได้ก็จะเป็นกิโลนะครับเป็นกิโลกรัมเนาะอันนี้คงไม่ได้ใช้กันหรอกนะครับผมไม่แน่ใจว่ายังไงเหมือนกันเนาะ แล้วก็ กดมาไว้ตรงปอนด์เนาะแล้วก็กดโหมดนี่มันจะมีค่าแบบ real time นะครับกดตรงนี้เซ็นเซอร์มันจะขึ้นเลยนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะแจ้งเฉลี่ยว่าเท่าไหร่นะครับแต่เราต้องกดไปนี้มันจะมันจะมีน้อยกับมากนะเสร็จแล้วพอเฉลี่ยมันก็จะเป็น อ่ะตัวนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นปุ่มลดค่าต่างๆนะครับแล้วอันนี้ก็เป็นการเก็บค่านะครับเพื่อจะเฉลี่ยนะครับก็อยากกันนั้นเลยเดี๋ยวเราลองกันดูเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับอ่ะเราตั้งมาเป็นอยู่ตรงนี้นะครับแบบนี้เนาะ ตัวนี้ก็เป็นอย่างนี้นะครับนี่ Glock สิบเก้า Gen ห้า เอ็ม โอ เอส นะครับ ก่อนจับถือปืนทุกครั้งอย่าลืมตรวจเช็คนะครับแต่ผมตรวจเช็คแล้วล่ะครับเพราะผมจะตรวจปืนอยู่ทุกครั้งนะครับเวลาจะหยิบจับนะครับแต่จะตรวจให้เพื่อนดูอีกครั้งเพื่อความสบายใจนั่นเองนะครับ ขึ้นลำนะครับอ่าไม่มีลูกนะครับไม่มีลูกในรังเพลิงนะครับเห็นไหมอ่าแล้วก็เหนี่ยวไกทิ้งไปในที่ปลอดภัยนะครับ ปึ้งโอเคอันนี้มันจะดับเองนะครับแป๊บหนึ่งมันก็จะ reset ไปนะครับโอเค อ่าเดี๋ยวเรามาวัดกันเลยนะครับนี่ ตั้งเป็นอย่างนี้นะครับอย่างที่บอกขึ้นลำนะครับ แล้วเราก็ สอดเข้าไปตรงนี้นะครับให้ประมาณกลางๆครับให้มัน อ่าพอดีอยู่ตรงนี้แล้วก็ ดึงลากมาเหมือนเราเหนี่ยวไกนะครับโดยใช้นิ้วชี้ค่อยๆลากนะครับ
น้ำหนักไกเดิม Glock สิบเก้า Gen ห้า นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดแปด ปอนด์หรือ ห้าจุดห้า ปอนด์นะครับ ตามสเปค
กด enter เก็บเก็บค่ามาไว้นะครับ นี่ แล้วก็ทำสักห้าครั้งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูค่าเฉลี่ยว่าประมาณเท่าไหร่นะครับ เรียบร้อยนะครับอันนี้หกครั้งนะครับผม เหนี่ยวไกไปหกครั้งนะครับอันนี้ก็เป็นค่ามากสุดน้อยสุดนะมาดูค่าเฉลี่ยนะครับวิธีกดค่าเฉลี่ยก็คือกดโหมดหนึ่งครั้งและกดอีกครั้งนะครับ ค่าเฉลี่ยก็อยู่ที่ นี่เห็นไหมครับ สี่จุดสองเก้า ปอนด์นะครับเห็นสเปคของเอสปริงตัวนี้มันอยู่ที่ประมาณสี่ปอนด์นะครับ สี่จุดห้า ปอนด์อะไรประมาณนี้ครับเขาว่ากันว่านะครับไอความหนักเบาของไก Glock เนี่ยมันอยู่ที่สปริงเข็มเนี่ยครับสปริงเข็มตัวนี้ก็ราวๆเนี้ยสี่ปอนด์เนาะทำผลงานออกมาประมาณนี้ สี่จุดสองเก้า ปอนด์นะครับแต่ อาจจะคาดเคลื่อนอะไรเล็กน้อยแต่ผมว่าก็อยู่ประมาณนี้ครับเพราะว่าการเหนี่ยว การเดินไกรู้สึกว่ามันเบาขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ราบเรียบขึ้น แล้วก็จากการที่ผมขัดสมอขัด connector ด้วยนะครับก็ช่วยได้อีกเยอะเลยนะครับอันนี้เดี๋ยว ผมก็มีโปรเจกต์ต่อนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วก็จะมาคุยให้เพื่อนฟังเนาะแต่สำหรับ การมาแนะนำไอ้ไข่นี้เพื่อจะดูน้ำหนักไกก็ถือว่า รู้ผลแล้วนะครับใช้ได้นะครับเฉลี่ยดูใช้ได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับวันนี้มาพูดคุยเล่าสู่กันฟังกับมิตรสหายนะครับเผื่อจะเป็นแรงบันดาลใจนะครับ เป็นความรู้สำหรับเกี่ยวกับอาวุธปืนบ้างนะครับแล้วก็เล่นให้อยู่ในขอบเขตนะครับใช้ให้อยู่ในขอบเขตนะครับแล้วก็ต้องเป็นของที่ถูกกฎหมายถูกต้องตามกฎบ้านกฎเมืองนะครับอย่าทำอะไรที่มันนอกลู่นอกทางนะครับและเดี๋ยวจะมีคลิปอะไรก็จะมาพูดคุยกันเรื่อยๆนะครับก็ยังมีบีบีกันอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ก็จะสอดแทรกบ้างนะครับเป็นครั้งคราวเพื่อความไม่จำเจเนาะแล้วก็สนุกสนานแต่คงไม่ได้ทำบ่อยนะครับนานๆทำทีเนาะเพราะว่าด้วยอะไรหลายๆอย่างของมันนะครับก็ทำบ่อยๆไม่ไหวนะครับสำหรับคลิปนี้เล็กน้อยหวังว่าจะประโยชน์เพื่อนบ้างผิดพลาดไปในเรื่องนี้ด้วยขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมสวัสดีครับ